8 ข้อที่คุณควรทำหลังจากคุณตื่นนอนตอนเช้า ที่คุณอาจจะยังไม่รู้มีอะไรบ้าง คุณจะต้องไปฟังกันเลยนะครับ อันแรกเลยคุณควรที่จะลุกขึ้นนั่งเฉยๆ ใช้เวลาสักนิดหนึ่งเพื่อให้สมองและร่างกายของคุณปรับสมดุลเอาสัก1นาทีแล้วกัน อันที่ 2 ให้คุณดื่มน้ำเปล่าหลังจากตื่นนอนครับ มันจะทำให้คุณสุขภาพดีขึ้น และช่วยให้ร่างกายของคุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะระบบขับถ่าย อันที่ 3 ให้คุณออกกำลังกายเบาๆ การออกกำลังกายจะทำให้คุณรู้สึกสดชื่น และเพิ่มอัตราการเผาผลาญของพลังงานด้วย อันที่ 4 ให้เปิดเพลงเบาๆ มันจะช่วยให้คุณสดใสตื่นตัว แล้วก็อารมณ์ดีด้วยครับ อันที่ 5 ให้คุณตื่นมารับแสงแดดสักหน่อย หากเริ่มต้นวันใหม่ได้ดี ทั้งวันของคุณก็จะดีตามไปด้วย ข้อที่ 6 ก็คือคุณควรที่จะต้องกินอาหารดีๆตอนมื้อเช้าครับ เพราะว่าอาหารมื้อแรกของวันเนี่ยเป็นอาหารที่สำคัญที่สุด ถ้าคุณกินอาหารดี มันก็จะช่วยให้คุณสุขภาพดีขึ้น 7 คือคุณควรที่จะต้องจดเป้าหมายของชีวิตคุณในแต่ละวัน แล้วเรียงลำดับความสำคัญของสิ่งต่างๆ อย่างดี มันจะทำให้คุณบรรลุเป้าหมายที่คุณต้องการได้อย่างง่ายดายครับ อันที่ 8 ให้คุณหาหนังสืออ่านเล่นดีๆสักเล่ม จะช่วยให้สมองปลอดโปร่งใน 1 วันก็จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้ดีขึ้นด้วยครับ อันที่ 9 ผมแถมให้อีกข้อหนึ่งครับ ตื่นมาเปิดดูช่องผมเลยครับ มีสาระดีๆให้คุณได้ฟังในทุกๆวันแน่นอน และคุณก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนด้วยนะครับ แล้วคุณมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะ